สวัสดีนะครับทุกท่านครับวันนี้พบกับโค้ชสง่าอีกหนึ่งครั้งนะครับวันนี้ดีใจอีกแล้วครับจากการ LRP นะครับสินค้าของตัวเองครับ doTERRA น้ำมันหอมระเหยนะครับเกรดพรีเมียมนะครับในการดูแลบำบัดสุขภาพของตัวเองนะครับชุดนี้ทำการ LRP ประจำเดือนเมษายนนะครับสั่งไป 3 วันได้เลยนะครับจริงๆเปิดดูแล้วนะครับแต่อยากจะ open หน้ากล่องให้กับทุกท่านดูนะครับผมสั่งไปนะครับผลิตภัณฑ์ 3 รายการนะครับแต่ว่าในจำนวนที่เป็นเลมอนนะครับ4ขวดนะครับ15 ml นะครับแล้วก็เปปเปอร์มินต์2ขวดนะครับ15 ml ลาเวนเดอร์อีก 1 ขวดนะครับ15 ml นอกจากนั้นครับในการสั่งรอบนี้โอกาสสุดยอดเลยครับ โปรโมชั่นประจำเดือนเมษายนนะครับสั่ง 125 PV ขึ้นไปรับผลิตภัณฑ์ของแถมนะครับเป็น lemongrass 1ขวด 15 ml แล้วก็ fennel นะครับอีก 1 รายการนะครับ15 ml เฉพาะกล่องนี้ครับทั้งหมด 9 รายการนะครับถือว่าสุดคุ้มนะครับในเรื่องของการดูแลตัวเองนะครับเลมอน4นะเปปเปอร์มินต์2ลาเวนเดอร์1ของแถมอีก 2 ถือว่าสุดคุ้มมากๆกับ doTERRA วันนี้จัดโปรโมชั่นให้กับทุกท่านนะครับ125 PV นะครับรีบจัดด่วนนะครับวันนี้หมดเพียงที่วันที่ 15 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับอยากให้ทุกท่านได้เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่ดูแลคุณภาพชีวิตดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองแบบนี้นะครับโอเคครับทุกท่านวันนี้เจอกันเพียงเท่านี้สั้นๆอยากให้ทุกท่านรีบไปจับจองเป็นเจ้าของนะครับ doTERRA ประจำเดือนเมษายนนะครับเซตนี้สุดคุ้มนะครับสั่งเองใช้เองนะครับขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ